สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนภาษาอังกฤษของ Easy English กันอีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้ Easy English จะมาสอนทุกคนเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับกริยานั่นเองค่ะ เราไปเริ่มกันเลย คำว่าเดินในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า walk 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 คำว่าวิ่งในภาษาอังกฤษอ่านว่า run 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 คำว่ากระโดดในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า jump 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 คำว่านั่งในภาษาอังกฤษอ่านว่า sit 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 คำว่ายืนในภาษาอังกฤษอ่านว่า stand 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 คำว่าล้มในภาษาอังกฤษอ่านว่า fall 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 คำว่าหันหรือหมุนในภาษาอังกฤษอ่านว่า turn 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 คำว่าเคลื่อนไหวในภาษาอังกฤษอ่านว่า move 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 คำว่าหยุดในภาษาอังกฤษอ่านว่า stop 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 คำว่ากินในภาษาอังกฤษอ่านว่า eat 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 คำว่าดื่มในภาษาอังกฤษอ่านว่า drink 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 คำว่านอนในภาษาอังกฤษอ่านว่า sleep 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 คำว่าพูดในภาษาอังกฤษอ่านว่า say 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 คำว่าบอกในภาษาอังกฤษอ่านว่า tell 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 คำว่าคุยในภาษาอังกฤษอ่านว่า talk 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 คำว่าถามในภาษาอังกฤษอ่านว่า ask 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 คำว่าตอบในภาษาอังกฤษอ่านว่า answer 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 คำว่าตะโกนในภาษาอังกฤษอ่านว่า shout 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 คำว่าคิดในภาษาอังกฤษอ่านว่า think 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 คำว่าเปิดในภาษาอังกฤษอ่านว่า open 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 คำว่าปิดในภาษาอังกฤษอ่านว่า close close หรือ shut shut close หรือ shut แปลว่าปิด คำว่าถือหรือแบกอ่านว่า carry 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 คำว่าไปในภาษาอังกฤษอ่านว่า go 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 คำว่ามาในภาษาอังกฤษอ่านว่า come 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 เราก็ได้เรียนรู้คำกริยาในภาษาอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าใครชอบคลิปสอนภาษาอังกฤษของ Easy English อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Easy English ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ